ครับสวัสสวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้เจอกันนานนะหลายวันแล้วผมไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับการทำมะพร้าวนะ เพลินวันนี้พอมีเวลาหน่อยก็ จะมาทำคลิปให้พวกเราได้ดูกัน วันนี้ผมจะทำการยกกะลานะฮะเพื่อโชว์โชว์รากตรงนี้นะ โชว์รากดูว่าสวยงามขนาดไหนอะไรเงี้ยต้นมะพร้าวต้นนี้อยู่ประมาณสามเดือนแล้วนะฮะ อายุประมาณสามเดือนแล้ว นี่ตอนนี้กะลานี้ถ้าเผื่อ เราเรียกอย่างนึงคือกะลากะลาด่างนะฮะดูมันจะด่างๆสังเกตไหมฮะ <laughs> แต่จริงไม่ใช่แล้วฮะ มันอาจจะเป็นเพราะมันโดนน้ำก็ได้โดนน้ำโดนอะไรเงี้ยก็มันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ นะฮะ เนี่ยกะลานี่รู้สึกจะสวยงามมากนะเราดูกะลากะลามะพร้าวนี่เราสังเกตนะฮะ กะลามันจะเป็นลักษณะทั้งรอบตัวกะลาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะ เป็นคล้ายๆคล้ายๆกันคือหมายความว่าเท่ากันนะไม่นูน ไม่แฟบเข้าไปอย่างเงี้ยมันจะเท่ากันเหมือนไข่ เราสังเกตดูไหมฮะไข่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบ ทั้งรอบตัวมันเนี่ย รวบทั้งรอบทั้งใบเนี่ยมันจะ เป็นลักษณะสวยงามมันจะไม่บูดเบี้ยวอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูการทำเลยนะฮะว่าทำไงบ้างนะ ตอนนี้กะลานี่เรายกขึ้นมาแล้วนะฮะแต่ตอนนี้รากเนี่ยเรายังไม่ทันได้แต่ง ฮะ เพราะว่าถ้าเราไม่แต่งมันจะดูไม่ไม่ไม่สวยงามดูมันรกไปหมดเลยนะ ครับ วิธีการแต่งแล้วก็ไม่ยากนะฮะ ไอ้ตัวที่เป็นรากฝอยเนี่ยเราตัดออกให้หมดเลยนะ สังเกตดู <coughs> นี่นะ เนี่ยรากฝอยนี่ผมตัดออกให้หมดเลย แต่อย่าลืมนะเวลาทำเนี่ย มีดที่เราใช้ทำเนี่ยต้องเป็นมีดที่มันคมๆนะคมๆหน่อย ถ้ามีดไม่คมเนี่ยจะทำให้ รากมันช้ำนะฮะ เนี่ยรากที่เป็นรากฝอยนี่เราออกให้หมดเลย นะฮะ เนี่ยออกให้หมดแล้วนะเนี่ย สังเกตดูนะ มันจะดูเกลี้ยงเกลานะมันจะเห็นแต่โชว์มันจะโชว์รากนะ เนี่ย ส่วนที่เป็นรากฝอยเล็กๆนี่ออกทั้งหมดเลย เนี่ย ตัดทิ้งนะฮะมันมันไม่ตายนะมะพร้าวเนี่ย มันจะทน ต่อภูมิอากาศนะฮะ แต่ขออย่างเดียวอย่าให้มันขาดน้ำขาดน้ำไม่ได้ ขาดน้ำอาจจะเฉาแล้วก็อาจจะตาย ไปในที่สุดนะ เพราะว่ามะพร้าวเนี่ยมันอยู่ได้เพราะน้ำ ไม่งั้นเวลาเราปลูกเนี่ยเราแช่น้ำไว้เนี่ยมันยังไม่เห็น ว่ามันจะเหี่ยวใบเหี่ยวหรือมันจะตายหรือไม่นะ โดนยิ่งโดนน้ำยิ่งดี ปลูกใหม่ๆนี่จะให้ดีต้องปลูกกับน้ำ นะเนี่ยฮะเราจะเห็นว่า เนี่ยรากผมออก อ่า แต่ตัวกะลาเนี่ยเวลาเราปลูกเนี่ย เราปลูกในกระถางเนี่ย เราต้องตั้งให้กะลามันลักษณะตรงนะฮะ มันจะได้สวยงามเพราะว่าเวลามันรากมันออกมาเนี่ย มันก็อยู่แนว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 ตรงนะฮะ มันไม่คดไปงอมาถ้ามันคดไปงอมันจะไม่สวย เนี่ยฮะเห็นไหม เนี่ยแล้วอย่าลืมเวลาเราทำเสร็จเนี่ยเราต้องทำสะอาดนะฮะ ทำสะอาดเสร็จแล้วก็เอาผ้าคลุม กันกะลาแตกนะฮะช่วงนี้กะลาอาจจะ แตกได้เพราะว่าแต่ก่อนเราฝังดินไว้ใช่ไหม มีดินหุ้มตรงนี้ไว้แต่ตอนนี้มันไม่มีดินแล้วเราปล่อยโล่งๆเงี้ย เราต้องใช้ผ้าหุ้มแทน ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นดินนั่นแหละฮะ ก็จะทำให้กะลาเนี่ยทนไม่ไม่แตก นะฮะ นี่ครับ สวยงามผลสุดท้ายพอพอเราทำเสร็จเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนตัวอย่างตัวนี้ที่ผมทำไว้แล้ว เนี่ย เห็นไหม เนี่ย โทษนะครับขอขยับนิดนึงนะเนี่ย เนี่ยสวยงามนะฮะสวยสวย เนี่ยกะลามันจะออกลักษณะอย่างนี้ฮะ ใบก็ออกอย่างนี้นี่ต้นมะพร้าวต้นนี้อยู่ประมาณสักแปดเดือนแล้วนะ แปดเดือนแล้วกะลานี่สวย ต่อไปในอนาคตต้นนี้ก็จะเป็นเหมือนต้นนี้นะแต่เราต้องดูแลรักษาใบบำรุงใบให้ดี ครับก็ประมาณนี้แหละ ครับคลิปนี้ก็ขอฝากพวกเราไว้แค่นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยครับครับสวัสดีครับ